เมื่อกี้แอบโผล่หัวไปดูนึกว่าอยู่เมืองจีน อันนี้คือ หม้อหรือโอ่งใหญ่มากรัชนนท์ไม่ทำงงทำงานแล้วเนาะ มันมันมาล่าอะไรมาล่าอืม
มันมันรุนแรงมากแล้ว
ใครที่เป็นกุ้ง lover ต้องชอบเฮ้ยดูน่ากลัวมาก
ไม่น่ากลัวอร่อยมาก อร่อย อร่อย
โอ้ my god
อร่อย อร่อยมาก อืมอร่อยรวมกัน
What the รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมแซ่บแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
นี่คือสิ่งที่รอคอย อยากกินมาก เห็นคนมากินเยอะมากในฟีด Facebook ใน YouTube รีวิวเยอะมาก แล้วทุกคนบอกว่าโคตรอร่อย เราไม่เชื่อ ถ้ายังไม่ชิม เราจะไม่เชื่อ เพราะว่ามันเป็นลิ้นของเราสองคน เราใครวะเนี่ยพี่ไก่อยู่ไหนก่อน อัชนนท์ อัชนนท์ อัชนนท์น่ะอู้งานตลอด นี่นะร้านชื่อ CQK หม่าล่าหม้อไฟ เขาเคลมมาว่าเป็นรสชาติจีนแท้ๆ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ข้างในมันจะเป็นไงเดี๋ยวดูจากรูปเนี่ยนะโคตรน่ากิน แต่เราต้องชิมไงว่ามันเด็ดหรือดอย เหมือนพิธีกรเดี่ยว บอกเลย พิธีกรเดี่ยว เมื่อกี้แอบโผล่หัวไปดูนึกว่าอยู่เมืองจีน จีนกว่านี้ได้ยังไง ไม่ได้แล้ว จีนมาก ป้ายทุกอย่างจีนหมดเลย สวัสดีค่ะอ๋อนี่ไงสวัสดีค่ะ อันนี้คือ หม้อหรือโอ่งใหญ่มากรัชนนท์ไม่ทำงงทำงานแล้วเนาะ เธอคุยโทรศัพท์นานมาก
นานมากพอดีเอามอไซค์ไปเปลี่ยนโช้คหน้าโช้คหลัง
อีกแล้วรัชนนท์เอานี้ก่อน คือ
ทำงานมาก็ขอใช้เงินนิดนึง แล้วตรงเนี้ยมีศูนย์ในเนี้ย G G แปดร้อยสวยมาก
หัวออกไปก่อน
ออกไปซื้อเลยเหรอ
ไปตั้ง ไปตั้งสติแล้วเดินกลับมาใหม่หัวออกไปก่อน
ขอยืมบัตรเครดิตหน่อยดิ
ออกไปก่อน
ถ้าจะออกไปแล้วอะ
ถ้าเอาบัตรเครดิตไปก็คือออกไปเลย ออกไปจากชีวิต อ้าวมา นี่นะนะเขาบอกว่าเขาเป็นสุกี้หม่าล่าที่มาจากเมืองชิงชอง
ฮะ
ฉงชิง ฉงชิง
เอาเป็นว่าประเทศจีน
มันมาจากเมืองนี้ต้องพูดต้องให้เครดิตเมืองนี้เขา
ไม่ได้ เหรอ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งฉงชิ่ง
ฉงชิง เมืองฉงชิง
เมืองฉงชิ่ง
นี่เขาเอาเมนูมาให้แล้วเปิดดูค่ะภาษาจีนไหมแม่
นี่ภาษาจีน
อ๋อเขาแบ่งเป็นหมวดหมู
ของเราเล่นอ่าเราเอาหม้อไฟก่อนซุปกระดูกหมูซุปมะเขือเทศและซุปหม่าล่าเราจะสั่งเป็นแบบแบ่งออกมาเป็นสามนะ
่
ปึ๊บสามร้อยแปดสิบบาท
สามร้อยแปดสิบบาท แค่ค่าซุปอย่างเดียวสามร้อยแปดสิบ ต่อไปเอาจานเนื้อจานเนื้อ เมนูเยอะมากบอกเลย เยอะมาก โอ้ ดูดีมาก เข้าใจแล้วทำไมตะเกียบเขาถึงยาว
เพราะมันยาว
เพราะว่าโต๊ะมันไกลเนี่ย
มันไกล
เอาดี
คนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย
ๆ เยอะมาก
คนนี้สั่งเยอะมากอันนี้
เข้าใจว่าแบบมันจะมาแบบมันน้อยๆอ่ะ
คุณพระ
ดูจานดิ อันนี้คือ
เนื้อติดมันนิดหน่อย
เอ็นดูเนื้อติดมันนิดหน่อยนะ เอาดีๆไหม ไม่แพงแล้วล่ะ
ไม่แพง
ไม่แพงแล้วล่ะเพราะปริมาณเยอะมาก
พอเยอะมาก ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงกับปริมาณที่มันเยอะขนาดนี้ดี
เออ ต้องต้อง
อืม
ขบวนการมาแล้ว กินไม่หมดเอากลับได้ปะวะ
แยกออกเป็นสามถุงเนี่ยเหรอ
นี่เหรอ
หนูลองอันนี้ก่อนไหมเดี๋ยวมันจะไม่ได้แล้วนะ
อะไร
มันโถหนูอะ
มันโถมาเลยมันโถมาอะไรอุ้ยเหมือนอยู่เมืองจีนมากแบบนี้เลยพี่กายจำได้ป่ะตอนที่เราไปแล้วแบบเรากินหมั่นโถกันแบบดูดิ
เออ
จิ้มนมข้น
เหมือนหรือไม่เหมือน
เหมือนอยู่เมืองจีนตอนนี้
จริงเหรอ
อร่อยมากเหมือนมาก เหมือนที่เราไปเมืองจีนแล้วเราหยุดกินหมั่นโถทอดไม่ได้ มันคือหมั่นโถที่ข้างนอกกรอบมากและข้างในแป้งนุ่มแล้วแบบยืดอ่ะ
เหนียว
เหนียว
หนืด
อร่อยมากพอจิ้มกับนมข้นแล้วแบบหวานๆอ่ะ อร่อยมาก
มันโหดีมาก คือ
โดยเฉพาะตรงไหนรู้ไหมตรงขอบเนี่ยที่มันกรอบมากๆอ่ะ
เรากินในประเทศไทยเนี่ยในโรงแรมในอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบนี้นะ คือแบบนั้นก็อร่อยแต่อันเนี้ยมันคือ original เลย
มากคือพูดได้เพราะตอนที่เราไปเมืองจีนอะรสชาติมันคือแบบนี้เลยอะ
อืม
อร่อยมากเด็ดโอ้ยดี หนูขอเอา เนื้อติดมันนิดหน่อย แล้วก็จะกินกับน้ำซุปหม่าล่าก่อนเลย
อ๋อนี่น้องอีฟเขาไปทำน้ำจิ้มมาให้เราคือ
เผ็ด หม่าล่าไม่ต้องจิ้ม
หม่าล่าไม่ต้องจิ้มอะไรเลยคือที่เนี่ยเขาคิดค่าน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มหัวละสี่สิบบาทเราก็ไปตักกันเอาเอง
โอ้ my god หม่าล่าคือไม่รู้จะพูดว่ายังไงว่ามันเข้มข้นยังไงมันหม่าล่าแบบแบบ
ดูดิ หม่าล่ามาก
มากมากมากแบบ
ๆนี่นะ
มากพี่กายชิมน้ำมันดิ แบบ
อืม
มันแบบหม่าล่าแบบชัดๆอ่ะแบบโอ้โห
อร่อยเลยอ่ะ
สุดๆ
อร่อยไม่มีที่ติ เนื้อดีมากนะเนื้อเขาดีมากสำหรับราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะดูจานดิสามร้อยห้าสิบบาทถือว่าถูกมากเลยนะ แล้วก็จุ่มไป
มันเข้มข้นแต่มันไม่ได้ชาขนาดที่ว่ามันจะกินต่อไม่ได้
เออเออเออ
อันเนี้ยมันมันชาแบบจุ๊บจิ๊บนิดๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ชามากมันกินได้เรื่อยๆโอ้โหมันโคตรเข้มข้นเลย หม่าล่า
เอาต่อต่อต่อ คุ้มมาก
อันนี้คือซุปมะเขือเทศนะ
อืม มะเขือเทศมากมะเขือเทศมาก
กินแล้วรู้ว่ามะเขือเทศแต่มันไม่ถึงขั้นว่าซอสสปาเกตตี้นะเวลากินเข้าไปกลิ่นมันจะมะเขือเทศแต่ซุปที่กินอ่ะมันจะไม่ได้มะเขือเทศมันจะหวานหวาน
รู้เลย แล้วเข้าใจเลยนะอย่างหม่าล่าเนี่ยไม่ต้องจิ้มเพราะไม่รู้จะไปจิ้มเพื่ออะไรแล้วอ่ะมัน
มัน
มันมันรุนแรงมากแล้ว
มันมาล่า มาล่า
แต่อันเนี้ยมันจะไม่ได้มีความรุนแรงเราซดเป็นน้ำซุปน้ำซุปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยมีน้ำจิ้มมาให้
อันนี้คือน้ำจิ้มอะไรก่อนว้าว
อุ้ย
เฮ้ยดูน่ากลัวมาก
ไม่น่ากลัวอร่อยมากอย่าอย่าคนอย่าคน ไม่ต้องคน
ขอชิมก่อนนะ
อร่อยอร่อย
โอ้ my god
อร่อย อร่อยมาก อืมอร่อยรวมกัน
วัวปลา
อร่อยมาก
อื
น้ำมันงาหอมมาก
ม
แล้วข้างในเป็นเหมือนเต้าเจี้ยวหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวมันเค็มๆเว้ย
อร่อยมาก
อร่อยมากมันเค็มๆจิ้มด้วย
ค่าน้ำจิ้มคนละสี่สิบบาทเหรอ
คุ้ม
ถ้าเจอน้ำจิ้มแบบนี้แปดสิบบาทก็จ่าย
นี่
อร่อยมาก
สายเปย์แล้วเนี่ยพอจะซื้อรถไม่ให้ซื้อพอน้ำจิ้มซื้อเองเลย
น้ำจิ้มแปดสิบบาทลดเธอสิบห้าล้าน
มันมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ
เต้าหู้ยี้
เออแล้วก็เต้าหู้ยี้ใช่เค็มๆตอนแรกเห็นแล้วแบบไม่อยากกินนะเนี่ย
อ่ะคล้ายๆกันเบสคือน้ำมันงา
กับเกลือ น้ำมันงาเกลือป่ะ
ขอชิมน้ำซุปกระดูกหมูหน่อยนะ
อืม
อันเนี้ยขาวมาก
ทำไมมันสีขาว
อืม feel น้ำซุปกระดูกหมูเลย
อืม
น้ำซุปกระดูก
มันขาวได้ไงวะแต่มันข้นกว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันข้นกว่าอันนั้นแต่ไม่ได้ข้นเท่าราเมงไม่ได้มันเท่าราเมง
ข้นกว่า พี่กายดีมากเลย
แล้วอ่าสมมติใส่พริกใส่มะนาวใส่อะไรไปก็คือกินเป็นเล้งได้เพราะว่า
พี่กายชอบอันไหนที่สุด
มันร้อนนิดนึงสำหรับพี่กายนะ
ยังไงก็หม่าล่า
ยังไงก็หม่าล่าแต่หม่าล่าอย่างเดียวอาจจะกินไม่ไหว
เออมันอาจจะเลี่ยนมาก
เออพอกินอย่างอื่นเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะใช่เลยหนูลองกินอันนี้ ฮะเก๋า
คือฮะเก๋าใช่ไหม
ฮะเก๋า
อันเนี้ยจริงๆอ่ะมันมันคือเกี๊ยวกุ้งนะในเมนูเขาอ่ะ
เออในเมนูเขาเขียนว่าเกี๊ยวกุ้งแต่ว่าเวลาเราสั่งมาเอาที่เราเข้าใจกันดีๆ ร้อยสามสิบมาโอ้โหถูกมากนะ อย่างต่ำยี่สิบลูกอะ
อร่อยมาก มันคือ ฮะเหงา
พอมันเข้าไปอยู่ในน้ำอะน้ำมันเข้าไปอยู่ข้างในเป็นเหมือนแบบเสี่ยวหลงเปาอะ
มันซึม อ่ะพี่กาย จิ้มไส้เลยค่ะ
เอาไส้
โอ้โหไส้เป็ดเท่าไหร่อ่ะพี่อ้ำ
เอาน้ำอะไรเดียวน้ำนี้เดียว
ไส้เป็ดชามนี้สองร้อยห้าสิบบาท
โคตรอร่อยกรอบมาก
เหม็นไหม
ไม่เหม็นเหม็นอะไรเอาอะไรไม่เหม็น ไม่เหม็นเลย
รสชาติเหมือนหนังหมูไหม
ใช่ไส้เป็ดไม่มีกลิ่นเลย
อืม อร่อยมาก
ดีนะสองร้อยห้าสิบ
คุ้ม เด็ด
ต้องกินไหมต้องกินไหมมา
ควรกินไม่ควรพลาด
ต่อไปสมองหมู
ในระหว่างที่รอนี้ขอชิมอันนี้หน่อย เนื้อติดมัน เยอะๆนี่จุ่มเข้าไปในนี้บ้าง
อื้อหือ แบบไม่ไหว
นี่คืออะไรนั่งไม่ได้แล้ว
อร่อยมากแบบแบบไม่ไหว
แกะไหมแกะแกะ
เนื้อแกะสไลด์โลสองร้อยแปดสิบ
โหดูดิสองร้อยแปดสิบเยอะมาก นี่ แกะในน้ำซุปมะเขือเทศนะฮะ
ไอ้นี่ไงไอ้ลูกชิ้นที่แบบ
จุ่มนี่
ไอ้ลูกชิ้นที่หนูสั่งมา ดูข้างในดิ
นี่
อ๋อ มันคือ คือลูกชิ้นที่มีแบบเหมือนไข่ไข่ข้างใน อันนี้คือกินอะไร
แกะ
เนื้อแกะเหรออร่อยกว่าเนื้ออีกเหรอ
อร่อยมาก
ซาลาเปาปูเหรอ
ใช่ซาลาเปาซาลาเปาปู
เอางี้ หลายๆคนจะเข้าใจว่าเนื้อแกะเนี่ยกลิ่นแรง อยากจะบอกว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นแกะจากเมืองอะไรหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้กลิ่นกลิ่นไม่แรงเลย
อือหือ อร่อยมาก สมองหมูเลย
มาเคยกินสมองหมูเนี่ยที่อร่อยอ่ะคือตอนที่เราไปอร่อยเด็ดเชลชวนชิมร้านแรกในประเทศไทย
เออ
ตอนแรกนึกว่าจะมีกลิ่นเพราะว่าอย่างของคนจีนอ่ะเขาจะต้องตุ๋นยาจีนที่อาจจะได้นี่ไม่มีกลิ่น
รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
นุ่มๆมันๆอย่างเดียวอร่อยแต่ไม่ได้แบบถ้ามาที่นี่จะสั่งอันนี้อีกไหมไม่ได้จำเป็นชอบ texture ของไส้เป็ดมากกว่าชอบรสชาติของ
เออ
เนื้อแกะมากกว่า
ถ้าอย่างก็ผ่านสำหรับคนที่ชอบกินสมองหมูว่าอาจจะโอเคอันนี้เลย
อ่า
เพราะว่าเขาพี่กายบอกแล้วว่ามันสดมันไม่มีกลิ่น
ร้อยห้าสิบบาท
ถูก
ถูกมาก
กุ้งและกุ้งปั่น
หนูและตาหนูคือกุ้ง กุ้งปั่น
ทำไมมันเป็นก้อนอย่างเงี้ยเหมือนหมูเด้งอ่ะแต่เป็นกุ้ง
เออเหมือนหมูเด้งแต่เป็นกุ้ง
เออ
กุ้งปั่นสองร้อยแปด
กุ้งปั่นสองร้อยแปดสิบบาทก็ไม่แพงอีกนะ
โอ้ อืมใครที่เป็นกุ้ง lover ต้องชอบ
แน่นๆเลยฮะ
เพราะมันคือกุ้งล้วน
เออ
เอากุ้งอ่ะ ไปเกาะตัวกันอ่ะ แล้วข้างในกัดไปอ่ะ มันเด้งเด้งเด้งเหมือนไส้ฮะเก๋า
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แต่แต่ว่า
ไม่มีแป้ง
มันกุ้งเยอะกว่าไม่มีแป้ง
อื
คือ
ม
ลูกเราชอบล้านเปอร์เซ็นต์พี่ไก่
ต้องลอง
พูดจากใจเลยนะ ถ้าอยากให้เขาปรับปรุงอะไรสักอย่างหนึ่งคือ service
เออใช่สมมติว่าแบบพี่เจ้าของหรืออะไรดูอยู่กายคิดว่าถ้าเราสามารถหาคนที่สื่อสารได้คล่องกว่านี้มันจะทำให้ทุกอย่าง flow กว่านี้แต่ไม่ได้บอกว่าน้องคือนิสัยไม่ดีหรืออะไรนะไม่ไม่
ไม่ใช่นิสัยไม่ดีแต่หมายเวลาเราจะสั่งอาหารไม่เข้าใจหรือตรงไหนทำอะไร คือคนมาครั้งแรกอะเนาะเราไม่รู้จริงๆไง
ใช่ใช่
ก็เลยอาจจะต้องถามพอถามแล้วได้คำตอบที่บางทีเราฟังแล้วแบบ เรายังไม่เข้าใจอะเพราะน้องเองก็ยังงงนึกออกปะอาจจะต้องทำการ
อืม
training นิดนึงอะหนูว่า
ใช่ ลองดูครับ
เนาะเป็นคำแนะนำสำหรับเรา
ลองดูเป็นคำแนะนำเป็นคำแนะนำ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลอาหารทุกอย่างสำหรับหนูคือโคตรเด็ด
เด็ดมาก
เด็ดแบบมากดีใจมากที่เขามาแบบ
อ๋ออีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เปิดในเมืองไทยอะ
ถ้าเขาเพิ่มแอร์อีกสักตัวได้
ไม่เรานั่งอยู่ใต้แอร์ด้วยป่ะพี่กาย
<laughs> ใช่เรานั่งใต้แอร์
สุดท้ายแล้วคือเป่าฮื้อร้อยหกสิบบาท
ไม่ ไม่เคยเห็นมันแบบ fresh อย่างนี้เลยปกติกินก็เป็นแบบเขาปรุงมาแล้วอะนี่ร้อยหกสิบบาท
อ่ะใส่เข้าไปโอ้โหไม่เอาได้ไหมคนหนึ่งหนูรู้สึกว่ามันจะเหนียวแน่เลยอ่ะ
ต้องลอง
มันเป็นความคล้ายๆปลาหมึกกับหอยจากชิ้นนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาท
กินไปเลยครับมันคือระหว่างหอยกับปลาหมึกแต่มันนุ่มกว่านิดนึง
มีมีกลิ่น ระหว่างหอยกับปลาหมึก
แต่มันจะนุ่มกว่าปลาหมึก
แต่มันมีกลิ่นที่มันเป็นกลิ่นมันเลยอ่ะ
กินเป่าฮื้ออะ
กลิ่นเป่าฮื้อ
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องสั่งร้อยหกสิบบาท
เอามาสั่งอันนี้ดีกว่า
เออดิอันนี้ว่ะสำหรับหนูนะ
อ่า
มีความสุขมากและคิดถูกที่ที่มามากๆเลยอ่ะเดี๋ยวจะนั่งกินต่ออย่างมีความสุขนะเพราะว่า
เออ เพราะเราสั่งกันมาเยอะมาก
กินนี่ยังไม่จบกับหมันโถทอดดีมาก ไม่ไม่ผิดเลยที่มา ถามว่าจะกลับมาอีกไหม
อืม
มาอีกล้านเปอร์เซ็นต์
มา มาแน่นอน แล้วครั้งนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องสั่งมากน้อยขนาดไหน
ใช่
เออ
ราคาแพงไหม ไม่แพง
ไม่แพง
คุณภาพอาหารดีไหม
ดี
ดีมาก เด็ดมาก
วันนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเราเสียเงิน สามพันแปดร้อย บาท สามพันแปดร้อย บาทเนี่ยต้องดูทั้งคลิปนะ เราเราต้องเห็นว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเยอะขนาดไหน
ปริมาณอาหารมันเยอะ
คือถ้าเราไปกินที่อื่น สามพันแปดร้อย บาทเนี่ยนะ น้อยกว่านี้เยอะ
ใช่
เออ
อ่ะ วันนี้อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยไปก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าจะพาไปรีวิวที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวบอก วันนี้ขอกินอย่างมีความสุขก่อน แล้วก็ดึกๆแบบนี้นะ สามารถขับมากินได้เลย เขาอยู่ตรงเหม่งจ่ายนะ แล้วเขาปิดตั้งตีสองตีสามอ่ะ
เออลองโทรเช็คก่อนก็ได้ว่ายังไง
มาเลย วันนี้ไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
น้องเพิ่มนิดนึง
อร่อยจริง
ถ้าเราสมัครสมาชิก ร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดชีวิต ทุกครั้งที่มากินจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย เยอะน้อย
เยอะมาก
ก็ถ้าบิลนี้
ลด
สี่พัน
สี่พันลดสามสิบ
สี่พัน ก็สี่ร้อยสี่พันสองอ่ะ
ลดไปพันสอง
คุ้ม
บินเดียวก็คุ้มแล้วอ่ะ
นี่สุดท้ายเรามานั่งคุยโปรโมชั่นให้เขาด้วยนะ กินก็จ่ายตังค์
เหมือนเขาจ้างปะวะ
<laughs> วันนี้กินจ่ายตังค์นะบอกก่อน
แล้วคือ
เออ
ของที่เยอะเนี่ย ถ้ากินแล้วเหลือ
กินแล้วเหลือไง
จะไม่ปรับเอากลับบ้านได้เลย
พี่เขากินแล้วเหลือเอากลับบ้านได้ ใส่กล่องกลับบ้านอย่างนี้เลย
เอ็นดูมาก
เออ
ดี
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์ไง มันคือ à la carte
แล้วเขาเอาน้ำซุปกลับได้ปะ
ได้
ซุปเอากลับได้ด้วย
ซุปเอากลับได้เหรอ
ตายแล้วพี่สามมาตลอดแน่นอน ตายแล้ว
พีค
ตายแล้วค่ะ
ดี จบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
วันนี้เวลาได้หมดลงแล้วนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมครับ สวัสดีครับ รายการทีวีไหม
ทีวีมาก
<laughs>